โอเคครับ สวัสดีทุกๆคนนะครับ วันนี้เราอยู่กันในเกม That Night นะฮะ หรือก็คือคืนวันนั้น ถ้างั้นเรากดเริ่มกันเลยดีกว่า กด F เพื่อส่องไฟฉาย โอ้ ไฟมันแทบไม่ได้ช่วยเลยนะครับ ถ้าพูดถึงเนี่ย มันเล็กมากเลย ก็เกมนี้ไม่น่ามีเนื้อเรื่องคร่าวๆหรือเปล่า เพราะว่าผมโหลดมามันก็ไม่ได้มีอะไรอะ <laughs> ก็ไม่รู้ว่าเป็นเกมยังไงนะ แต่ว่าน่าจะเป็นเกม horror อีกเกมหนึ่งแหละ ด้านหน้ามีโคมไฟอีกดวงหนึ่ง เฮ้ย ทำไมผมรู้สึกเหมือน เหมือนมีคนตามหลังหรือเปล่า อาจจะคิดไปเอง ก็บรรยากาศก็อยู่ในป่า อุ๊ย ตกใจ What what that เขาถามว่าเสียงอะไรนะครับ เฮ้ยเฮ้ยตัวอะไร ตัวอะไร ถังขยะล้มนะครับ แต่เมื่อกี้ตัวอะไร มีเขาด้วยอาจจะเป็นกวางนะครับ เราอาจจะคิดมากไปเองแบบ เบลอๆ นั่นเนี่ยเสียงมาอีกแล้ว ด้านขวาเรา ผมชิดซ้ายได้ไหม <laughs> อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย ใครเขาขำอะไรวะ ข้างหลังเรา ข้างหลังเราหันหัน ไม่มีอะไร ก็ไม่มีอะไรนี่หว่า มันกดวิ่งไม่ได้เหรอ อุ๊ย เดี๋ยวแฟลชวิ่งผ่านหน้า โอเค กดชิปเพื่อวิ่งนะครับ เนี่ย ฮัลโหล เห็นชัดเลยนะว่า เป็นกวางมันไม่น่ายืนสองขาถูกไหม เฮ้ย แต่เราวิ่งไวเหมือนกันนะ เออ วิ่งไวขนาดนี้ ตามไม่ทันหรอก แต่ว่ามันก็ไม่ตามนะครับ เออ ก็ถ้ามันไม่ตามอย่างนี้เรา เรา เราจะกลัวทำไมอะ ถูกไหม ร้องใหญ่ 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 ผมว่าคนทำซาวนี่น่าจะเหนื่อยนะ คือมันไม่ตาม อ่ะ เราเดินไปก็ได้ สงสารมัน ก็กดวิ่งเดินไปเรื่อยๆ ผมไม่รู้ว่าเกมนี้จะไปจบตรงไหนนะ แต่ว่า มันก็ยังไม่ตามมาอยู่ดีอะ ผมว่านะ เผลอๆมันโผล่ข้างหน้า อะ ฮะ ฮะ จบอย่างนี้เลยเหรอ โอเคครับ สิบห้า ตุลา ฟอร์ส ถูก report ว่า หายตัวไปโดยน้องสาวของเธอนะฮะ ก็ไม่สามารถกลับบ้านได้นั่นเอง แต่ว่า เกมมีแค่นี้เหรอ <laughs> เฮ้ย Nintendo เอาไม่ใช่ เอาของปลอม โอเคครับ ด้วยความที่เกมที่แล้วเนี่ยมันจบไวไปหน่อย ผมก็เลยเริ่มเกมต่อไปเลย เกมมีชื่อว่า Wolf Tower การผจญภัย ในแฟนตาซีเหรอ ใช่หรือเปล่า กดเริ่มกันเลยดีกว่า มาถึงเล่นยังไงอะ คือผมคิดว่าเกมนี้น่าจะเป็นเกมผีหรือเปล่า ไม่ก็เป็นเกมเกี่ยวกับหมาป่า โอเคลองเล่น มันกดยังไงอะ กดสตาร์ทเนี่ยได้ละ เมื่อนานมาแล้วมีชายแก่อาศัยอยู่ด้านบนของหมู่บ้าน มีคนไม่มากนักที่จะเห็นเขา แต่คน ซับมันไปไวจังอะ เราชาวบ้านไม่รู้เลยว่าทำไมเขาถึงโกรธ แต่ในเมื่อเขาไม่สนใจเรา เราก็จะปล่อยเขาไป เพราะยังไงเขาก็อยู่ไกลจากหมู่บ้านอยู่ดี แต่ว่ามีอยู่คืนหนึ่ง ได้มีแสงจางๆโผล่ขึ้นมา จะเห็นได้เฉพาะหน้าต่างชั้นที่สูงที่สุด จากนั้นคนในหมู่บ้านก็เริ่มหายไป ด้วยความกลัวที่อาจจะเกิดอะไรขึ้นกับเด็กๆ เหล่าชาวบ้านจึงวิ่งไปหาชายแก่ที่หอคอย และหวังให้เขาคลายคำสาปให้ เมื่อไปถึงหอคอยชาวบ้านก็ถูกโจมตี รวดเร็วราวกับลมพัด สิ่งมีชีวิตที่เหมือนกับหมาป่ากระโดดออกมาจากต้นไม้ แล้วจับชาวบ้านเอาไว้หนึ่งคน นี่ไอ้หมาป่า มันดูไม่ชั่วร้ายเท่าไหร่เลยนะ ด้วยความรักชีวิต ชาวบ้านจึงวิ่งหนีกลับบ้านทันที และอาทิตย์ต่อมาพวกเขาก็ถูกโจมตีแล้วโจมตีเล่า บางคนก็เสียชีวิต หลายอาทิตย์ต่อมาชีวิตเริ่มกลับสู่ปกติ มีนักเดินทางแวะมาที่เมือง เขาใส่เสื้อคลุมแต่งตัวดีถือดาบมีไม้กางเขนและโล่ที่อยู่ด้านหลังของม้า พอได้เห็นชาวบ้านที่เดือดร้อนต้องการความช่วยเหลือ ชายกล้าก็ได้เสนอว่าจะจัดการปีศาจชั่วร้ายที่หอคอยให้แลกกับอาหารและที่อยู่ หลังจากคืนนั้นพระจันทร์เต็มดวง ชายกล้าหยิบดาบและโล่พุ่งตรงไปที่หอคอย เสียงเห่าหอนเต็มท้องฟ้าเพื่อเตือนคนที่จะมารุกราน ชายกล้าตั้งมั่นไม่สั่นคลอน พุ่งตรงไปที่หอคอยอย่างมั่นใจ ที่เห็นแปลทันนี่คือผมแปลซ้ำอีกรอบนะ กดเพื่อสู้ ได้เล่นสักที คำอธิบายไม่รู้จะยาวไปไหน เอ๊ะ เพลงแบบนี้เหรอจะทำให้กลัว <laughs> เพลงเหมือน เหมือนเต้นอยู่ในเกมสมัยก่อน เกมเต้นสมัยก่อนนะครับ กดป้องกัน กดรอ กดโจมตี โจมตีดิ ไป อันนี้เลือดมันปะ ใช่เลือดมันปะ เอ้า แล้วไหนเลือดเราอะ กดตีอีกเนี่ยลดไปแล้ว แต่ว่าเราไม่มีเลือดเหรอ เรามีวันตายไหมเนี่ย กดตีไปอีก ถ้ากดป้องกันอะเป็นไง กดได้ปะ เอ้า กดป้องกันก็โดนตีฟรีอ่ะตีก็ตี เนี่ยมันตายแล้ว ใช่ไหม เออ กดฆ่า ลาก่อนหมาป่า โอเค จบเกม หลังจากหมาป่าแพ้มันก็ได้วิ่งกลับ อ้าว เกมดับ แถมไม่ทันได้แปลด้วย เป็นไงบ้าง เอ้า เมื่อกี้เงาอะไร <laughs> หรือ หรือเมื่อกี้คือ jump scare แต่ว่าผมหันเลยมองไม่ทัน โอเค ไม่เป็นไร เมื่อกี้เป็นเงาตัวอะไรสักอย่างนะฮะ ผมอาจจะเห็นแค่หางก็ได้ อาจจะเป็นมนุษย์หมาป่าไหม แล้วเกมไม่มี sound เลย โอ้โห แต่ <laughs> แต่ดูเราวิ่งดิ หมาป่าจับไม่ทันหรอกอย่างเงี้ย โอ้วิ่งไวขนาดนี้ แล้วก็อันนี้มีปืนลูกซองให้ มีอะไรอีกปะ ไม่มี มี คิว อาร์ code มีภาพ ไม่มีด้วย โอเค ถ้างั้นหยิบปืน เอ้า เฮ้ย ยิงได้ไง <laughs> เดี๋ยวนะ ยังไม่ทันกด ยังไม่ทันถือเลยยิงได้ไงเนี่ย เอ้า โอเค โอเค ถือยังไงอะ เดี๋ยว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  อันนี้เกมบั๊กปะ <laughs> ยังไม่ได้ถือปืนเลย มันยิงแล้ว อ๋อนี่กด E เพื่อ
I fucking hate werewolves!
ฉันโคตรเกลียด werewolf เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว กดอะไรก่อน แล้วเมื่อกี้เรายิงปืนได้ไงอะ <laughs> โอเค กดวางกลับไม่ได้เลยนะครับ แต่รู้ว่าเราหยิบขึ้นมาแล้ว ออกได้ปะออกได้ปะกดอะไรอะกดอะไรออก อ๋อเนี่ยออกละ เฮ้ย อันนี้ไม่น่าใช่เกมผีแล้วมั้งเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยมีวันตายปะเนี่ย โอเคครับ ที่อยู่ในมือผมเนี่ย ไม่น่าใช่ลูกซอง น่าจะเป็นปืนกล โอ้โห เอาวิ่งวิ่งวิ่ง ฮัลโหล ผมโดนมันตีได้ไหม ก็โดนได้ แต่ว่าไม่มีหลอดเลือดนะครับ อันนี้ผมวิ่งฝ่าไปเลยแล้วกัน มีประตู โอเค ตัวไหล อ่า ไปที่ tower อุ้ย open world หรือเปล่า สวยเลย อย่างนี้สวยเลย มันไม่มีชักกระสุนเหรอ <laughs> เหมือนตัวลอยเลย กระโดดได้ปะกระโดดไม่ได้ เอาปีนปีนปีน ปีนไม่ขึ้นด้วย คงไม่มีนั่นไงกำลังจะพูดเลยว่าคงไม่มีหมาป่า แต่มีแล้วแหละ ต้องยิงไหม มันไม่เห็นเราด้วยซ้ำนะครับ เนี่ยหมาป่ามันถึกมากเลยนะ ไม่เป็นไรเราวิ่งฝ่าไปที่ tower เนี่ย tower tower นี่มันเป็นแมคโดนัลล์หรือเปล่า เนี่ยเนี่ยเนี่ยตัว M ใช่แหละแมคโดนัลล์โอเค มีตัวข้างหน้านะครับ จริงๆผมว่าวิ่งวิ่งฝ่าวิ่งฝ่า เนี่ยวิ่งฝ่าได้สบายเลยแล้วนี่เราทะลุกำแพงด้วย โอเค ถ้างั้นก็พุ่งตรง เอ้าเฮ้ย ไงล่ะ โดนเกมเล่นก็ให้แล้ว โอ้โห เราต้องเดินกลับอะนะ เนี่ยคือทำเป็นฉลาดกับเกมแล้วก็โดนเกมเอาคืน กระโดดดึง เนี่ยเข้ามาได้แล้ว เอาแล้วตัวก็ตัวก็ไหล เอาวะ ไม่ใช่เกมผีจริงๆนะ อันนี้น่าจะให้ยิงไปเรื่อยๆมั้ง ว่าแต่เสียงปืนนี่ดังมากเลย เฮ้ย บอส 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 บอสโผล่แล้ว ต้องยิงกี่นัดเนี่ย เออ บอสตาย ตายแล้วก็ตกด้วยนะ ทำอะไรต่ออะมีอีกปะ เอ้า ตัวไหลเหมือนเดิม เล่นจบแล้ว คือเกมแรกก็สั้นไป เกมที่สองก็ ไม่ใช่เกมผีอีก อ้าว สรุปเล่นอะไรอยู่วะเนี่ย โอเคครับ ก็ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจต่อไปนะครับ แล้วก็เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ